ใส่แคม ต้องเลือกแคมแบบไหนถึงจะเหมาะสมนะ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็มาอยู่กับผมด้วยกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับผม NuT EATo นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมีเรื่องราวสาระดีๆมาฝากสักเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับรถเดิมนะครับผมอยากใส่แคม ต้องเลือกแคมแบบไหนถึงจะเหมาะสมนะครับผม ก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับผมว่า อ่า อันนี้คือใช้สำหรับ เป็นแนวทางนะครับผมซึ่งถูกผิดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ก่อนนะครับผม ครับก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเราก็ต้องรู้จักพื้นฐานโดยผมจะขอยกตัวอย่างเป็นแคม เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมก็ จะเป็นตัวนี้นะครับผม โดยที่แคมลูกเดิมนะครับผมจะมีลักษณะเป็นแคมอ้วนนะครับนี่นะครับ จะมีลักษณะเป็นแคมอ้วนแคมอ้วนคือยังไงนะครับผมแคมอ้วนก็คือ ถ้าอย่างของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านี้นะครับ เราดูท้องมันนะครับ นี่นะครับ ลักษณะท้องมัน เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนี่นะครับ คือมันจะมีลักษณะเป็น ทรงอ้วนอย่างเห็นได้ชัดนะครับท้องตัวเนี้ย มันจะอ้วนนะครับนี่นะครับ ท้องตรงนี้มันจะอ้วนนะครับ แล้วก็ยอดมันแบบ จะยังไงอ่ะจะเป็นแบบ เรียวๆขึ้นนิดนึงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม โดยที่ แคม อ่า ของ เดิมๆของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมระยะยกจะอยู่ที่ สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับผมคือรู้ได้ไงนะผมว่า ระยะยก สี่จุดห้า มิลนะครับผม ก็ วิธีการนะครับผม วิธีการที่ว่าเราจะรู้ระยะยกนะครับผมเราก็ต้องวัด ในส่วนของท้องแคมนะครับผมตรงนี้นะ ท้องแคมแล้วก็ยอดแคมนะผมเอามาลบกันนะครับผมโดยที่ท้องแคมของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดู นี่นะครับ ท้องแคมของ เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยจะอยู่ที่ ราวๆนะครับผม ยี่สิบแปดมิลนะครับผมนี่นะครับ ยี่สิบแปดมิลเดี๋ยวผมล็อกแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม นี่นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้กล้องซูมก่อน นี่ครับมันแบบ แสงไฟมันมันสาดนะ มันไม่ก็เห็นนะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่านให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะครับผมจะอยู่ที่ยี่สิบแปดมิลแล้วก็ ยอดนะครับผมยอดก็คือ เราวัดอย่างนี้นะครับ วัดยอดนี่นะครับ อันนี้จะอยู่ที่ สามสิบสอง จุดห้า นะครับผมอยู่ที่ สามสิบสองจุดห้า ก็เอา สามสิบสองจุดห้า นะครับเดี๋ยวผมคิดให้ดูนะครับผม อยู่ที่ อ่า สามสิบสองจุดห้า ลบด้วย ยี่สิบแปด นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวมันทัด เออมันกลับมันกลับด้วยนะท่านผู้ชม <laughs> ก็อยู่ที่ลองคิดตามผมก็ได้ครับผมเอา สามสิบสองจุดห้า ตั้งแล้วก็ลบด้วย ยี่สิบแปด ระยะยกแคมเดิมก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า มิลลิเมตรนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ดังนั้นนะครับผม อ่าสเปคแคมเดิมของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้ ก็จะเป็นแคมท้องยี่สิบแปด ยก สี่จุดห้า นะครับผมและที่สำคัญนะครับผม แคมเดิมมันไม่มี overlap นะครับผม overlab ดูยังไงนะครับผม overlap ก็คือระยะที่วาล์ว ไอเสียกำลังจะปิดวาล์วไอดีกำลังจะเปิดนะครับผมก็ดูที่มุมนี้นะครับผมตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นวาล์ว อ่ากระเดื่องกดวาล์วของ วาล์วไอดีนะ แล้วก็ ฝั่งนี้ จะเป็นของวาล์วไอเสียนะครับผม ถ้าเราเทียบกันอ่ะเห็นไหมครับนี่ จังหวะ overlap ก็คือจังหวะช่วงนี้นะ ช่วงนี้ overlap คือแคมเดิมเนี่ย มันไม่มี overlap คือมันมันเกือบจะเท่ากันเลยนะนี่นะครับ แล้วมันมีข้อดียังไงที่แคมเดิมไม่มี overlap นะครับผม ก็คือมันสามารถที่จะใส่ท่อ อั้นได้นะครับผมโดยที่กำลังเครื่องเนี่ย มันไม่ตกนะครับผมก็ประมาณนี้โดยที่รอบเครื่องก็จะอยู่ราวๆประมาณ เก้าพัน รอบนะสำหรับแบบกล่องเดิมคือรถเดิมๆเลยของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผมจะเป็นสเปคนี้นะครับผมโอเคนะครับพอเราทราบถึงสเปค ของแคมเดิมแล้วทีนี้เราก็มาถึง การเลือกแคมแต่งนะครับผมโดยที่ แคมแต่งนะครับผมที่ผมจะแนะนำ นะครับผม โดยที่เคยใส่มาเนาะ คือผมก็ยังจะเป็นลักษณะเป็น แคมอ้วนอยู่เหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือ ถามว่าอ่า เป็นแคมอ้วนไหม มันก็ไม่อ้วนนะครับผมแต่ผมเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะลักษณะนะครับผมคือตัวแคมอ้วน จริงๆแล้วก็คือผมใส่อยู่ในรถผมอยู่นะครับตอนนี้ ทำไมนะผมทำไมเราถึง ต้องแบบเลือก แคมอ้วนใส่ในสเปค รถเดิมนะผมย้ำนะครับว่ายังเป็นรถเดิมอยู่ยังไม่ได้ทำเครื่องยังไม่ได้ทำลูกยังไม่ได้ทำท่อนะครับผม ก็ยังเป็นเดิมๆเลยสเปคเดิมๆทำไมถึงต้องเลือก แคมอ้วนนะครับเดี๋ยว อ่าฟังตรงนี้จบ แล้วจะรู้เองนะครับผม ก็ตัวอย่างเช่น อย่างที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะผมจะเป็นท้อง ยี่สิบหก ยก ห้าจุดแปด ซึ่งข้อดีของมันนะผมก็ เอวมันอะเอวตรงนี้นะ เอวตรงนี้มันยังเป็นทรงอ้วนอยู่นะครับผม แต่ระยะยกมันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมจาก สี่จุดห้า เป็น ห้าจุดแปด นะครับผมก็เอา ยี่สิบหก นะครับผม ลบด้วย เท่าไหร่ล่ะ ก็บวกไปอีก ห้าจุดแปด นะครับผมก็จะเป็นระยะยกมัน โดยที่ มันจะมีข้อแตกต่างนะครับผม เห็นมุมตรงนี้ไหมครับ ตรงยอดแคม นะครับ มันจะเป็นลักษณะที่แบบว่า ระยะมันจะเยอะนะมันมันจะไม่ใช่ยอดแหลมนะครับผมถ้าเทียบกับแคมเดิมนะ นี่นะครับ แคมเดิม มันจะเป็นลักษณะที่แบบ แหลมนิดนึงนะแล้วท้องมันจะอ้วน อันนี้แคมแต่ง เห็นความแตกต่างไหมครับ ตรงนี้คือมันจะเล็กลงท้องมันจะเล็กลงนะครับผม ถ้าเทียบกับแคมเดิม นี่ ท้องมันจะใหญ่นะครับผม แต่ก็คือมันจะห่างกันอยู่แค่สองมิลนะครับผมห่างกันอยู่แค่ ประมาณสองมิลแล้วก็ ระยะยก นะผมจะห่างกันอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม มิลนะครับผมซึ่ง ถ้าแคม ที่ตัวที่เราซื้อมานะ ถ้าแบบว่าเขาบิดระยะ overlap เนี่ยดีๆนะครับผมนี่สังเกตตัวนี้เห็น overlap มันไหมครับ overlap ก็คืออย่างที่บอกตอนแรกนะครับผม ของวาล์วไอดีแล้วก็วาล์วไอเสีย ชัดเจนนะครับนี่ ถ้าเทียบกับของเดิม นะครับเห็นไหม ประมาณนี้นะครับผมคือถ้าแคมแต่งอะ ที่เป็นในลักษณะทรงอ้วนอยู่นะครับผมแล้วก็ลิฟต์ยกไม่เยอะแต่ถ้ามีการบิดองศา overlap ดีๆเนี่ย นี่นะครับ รับรองเลยครับว่าคือ แบบ ท้ายมาแน่นอนนะครับผมมาแน่นอนเลยนะครับผม คือแบบว่า top speed อ่ะ จะขยับเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับผม หรือ แบบว่าถ้าเราวิ่งแบบ สักประมาณร้อยสิบเนี่ย ตอนใส่แคมเดิมเนี่ยจะวิ่งอาจอาจจะวิ่งนะครับอาจจะวิ่งประมาณหนึ่งกิโลแต่ถ้า แคมแต่งเนี่ย มันก็ วิ่งหนึ่งร้อยสิบเหมือนเดิมแต่ระยะทางมันจะสั้นลงนะครับผมก็จะอยู่ราวๆประมาณแปดร้อยกิโลเฮ้ยแปดร้อยเมตรไม่ใช่แปดร้อยกิโลนะโหถ้าวิ่งแบบหนึ่งร้อยสิบกว่าจะถึงแปดร้อยกิโลนี้คง คงไม่ใช่คงไม่ใช่ใส่แคมนะครับคงจะไปทำอย่างอื่นผิดพลาดไปแล้วโอเคนะครับผม ก็ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับแบบว่า แนวทางนะครับผมสำหรับรถเดิมนะครับผมที่อยากจะใส่แคมนะครับผมต้องเลือกแคม ในลักษณะแบบไหนนะครับผม ซึ่งถ้าเอามาใส่แล้วนะมันมีข้อดีนะครับผมหลักๆเลยมีข้อดี อ่าอยู่ประมาณ สามประการนะครับผมของแคมอ้วนนะครับผม คือหนึ่งละ สปริงวาล์วนะครับผม ยังคงใช้สปริงเดิมได้อยู่ ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่า มันอ่ามันยังเป็นแบบว่า อ้วนอยู่แล้วก็ คือสปริงอ่ะ มันไม่ต้องแบบ กดลงไปเยอะมากกว่าเดิมนะครับผมซึ่งมันต่างกันอยู่ ที่ประมาณหนึ่งจุดเท่าไหร่ล่ะ ตอนแรก หนึ่งจุดสาม มิลประมาณนี้นะครับผมก็ยังคงใช้สปริงวาล์วเดิมอยู่ได้นะครับผมวาล์วยังไม่ลอยในรอบสูงนะครับผม ซึ่ง ผมลืมบอกไป คือ รอบมันอาจจะตกลงมาอยู่นิดนึงนะครับผมอย่างสมมติแคมเดิม ปั่นได้อยู่ประมาณ เก้าพัน รอบ แคมอ้วน ที่เอามาใส่นะครับอาจจะปั่นต่ำลงมาอยู่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย รอบต่อนาทีประมาณนี้นะครับซึ่งรับรองว่า ในรอบสูงอ่ะวาล์วเราไม่ลอยแน่นอนนะครับผมสปริงเดิมยังเอาอยู่อยู่นะครับผมอย่างที่สองนะครับผม เราอ่าไม่ต้องไป หลบวาล์วเราไม่ต้องไปรื้อฝานะครับผมเพราะว่า คือด้วยระยะยกที่มันยังไม่เยอะมากนะครับผม มันก็ยัง ที่แบบว่า ในช่วงจังหวะ overlab อ่ะ อ่า วาล์วมันจะยังไม่ไปชนลูกสูบนะครับผม ก็อย่างที่สามเราสามารถที่จะ ลดสเตอร์ลงได้อีกนะครับผมเพราะว่า คือถ้าถ้ากำลังมาเนี่ยรถมันแบบจะตัดเร็วขึ้นกว่าเดิมนะ จะตัดเร็วขึ้นกว่าเดิมมันก็เหมือนกับแบบว่าคือรถเราอ่ะมันจะอั้นเร็วขึ้นกว่าเดิมเราก็สามารถลดสเตอร์ ลงได้ ฟันหรือสองฟัน ประมาณนี้นะครับผมแต่ต้องดูน้ำหนักตัวเราด้วยนะครับผม คือเราก็ต้องดูอาการดูรถเรา ให้ออกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางรถเดิมนะครับผมอยากจะเปลี่ยนแคมเพื่อให้มีกำลังเพื่อให้ขับสนุกกระชับมือขึ้นนะครับผม ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงนะครับผม และ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปต่อไปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย